เปิดคลิปก็มีเสียงรถเลย หนึ่งดูก่อน เออเสียงอยู่ดีนะครับ ไอ้นี่แหละเอ็ดดี้ลิซ่าบีเบลเบลลีสงสัยชอบลิซ่าแบ็คพิงค์เว้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Cook Burger นะครับ Cook Burger เกมเกมทำเบอร์เกอร์หรรษาที่ <coughs> โอ้เป็นนี่แหละเป็นเกมที่หรรษาที่สุดที่มนุษยชาติเคยมีมานะครับ เกมนี้เราทำเบอร์เกอร์ขายนะครับแล้วก็พอเราได้ตังค์ก็ไปกดตังค์ออกมาจาก เอ ที เอ็ม นะครับหนึ่งมันมีเอ้า ผมไม่ได้เปลี่ยนเสื้อไม่เอาเอาอันนี้แหละ เออนะครับไป วันนี้เรามันก็จะมีออเดอร์นะครับให้เราทำเบอร์เกอร์โอ้โหมีเฟรนช์ฟรายด้วย นะครับเบอร์จำเบอร์เกอร์นี้โอเคผมเริ่มทำเบอร์เกอร์ดีกว่าครับซึ่งคนในเกมทุกคนปัญญาอ่อนกันหมดเลยนะครับยกเว้นผมคนเดียว คือแบบ มันโง่หรือเปล่ามันจับนู่นใส่นี่สงสัยเขายังเล่นไม่เป็นหรือเปล่า รู้กูว่าปัญญาอ่อนอะ หนึ่งปล่อยกัน เนี่ย <laughs> มีที่ข้างบนแฮมเบอร์เกอร์มีข้างล่างไหมข้างล่างแฮมเบอร์เกอร์ เออมีแล้วมีแล้วนะครับท่านผู้ชมไป เบอร์เกอร์ใส่ไป ให้มันดังปึ๊กก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปชีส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 นี่ไงชีสอยู่ข้างๆเลยชีสอบมาด้วย ชีสมันยังกินไม่ได้อะมันต้องไปไอ้นี่ก่อน น้อยนี่ก่อนนะ เออกินได้แล้วมา yes โอเคครับต่อไปต้องมี เนื้อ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 สีแดงเนื้อสีแดงนั่นไงเนื้อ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 อยู่ตกตามตกอยู่ตามพื้นเกมนี้ก็จะมีหนูด้วยนะครับ แล้วก็จะเอาหนูไปทิ้งหนูมันก็พยายามกินเบอร์เกอร์เอา ทอดเนื้อทอดเนื้อทอดเนื้อ ทอดเนื้อครับทอดเนื้อทอดเนื้อ เพื่อนยังทำเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วเอ้ย ใครเอาเบอร์เกอร์ไปวะ ใครวะน้องชอบมีคนเอาเบอร์เกอร์ผมไป ใครไม่รู้อยู่ดีๆเบอร์เกอร์หายเลย เอาเนื้อก็หาย what the fuck ช่างแม่งครับ อ่ะ เคลียร์นี่นี่มึงเอาเนื้อไปใช่ไหมนี่ทิ้งแม่งเลยของ เฮ้ยกูจะเอาเบอร์เกอร์มึงเอาเนื้อไปทำไมวะเออนะครับ เราไม่ได้ครัวเราไม่ได้เคลียร์ what the fuck ที่ครัวอะไรวะเนี่ยครัวหัวถอกเหรอ เอออย่าพูดคำหยาบดิเพื่อนโอเคนะครับผมจะสั่งไอ้นี่นะครับ สั่งเลยมา ของ มีแต่อะไรไม่รู้เนี่ยมาครับ มาแล้วมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วแป๊บนึง ทิ้งขยะทิ้งขยะเราจะได้ ได้เงิน ทิ้ง จะได้เงินด้วยนะถ้าเราทิ้งกล่อง มาแล้วมาแล้วอ่ะเอาของมา เออนะครับต้องกดสองทีมจะได้ ปัดปัดไป เอาหนูมาแล้วหนูหนูหนู เฮ้ยโอเคนะครับเราก็เอากล่องเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเปิดเอาชีสกับเนื้อนั่นเอง เลยเปิดละเปิดแล้วนะครับแล้วก็กล่องนึง โหอะไรอะไรเต็มพื้นเลยเนี่ย เนี่ยเราก็จะได้ของดีแล้ว ได้เนื้อแล้วก็ไอ้นี่ เอากล่องมาทิ้งนับได้เงิน ได้เงินด้วย รวยและรวยและคราวนี้ <laughs> โอเค ทิ้งได้หนึ่งบาท ต่อไปเนื้อนะครับเนื้อ จุ๊บ โหอยู่ได้ไงวะ เกมนี้มันเกมอะไรไม่รู้หนึ่งเอ้ยไม่ไม่ลงวะ ลงลงดิยัดเข้าไปเออ โอเคว่าเบอร์เกอร์ไม่ทันแล้วแหละเอาเบอร์เกอร์อันใหม่ก่อนเอาใหม่เพื่อนเพื่อนอันใหม่ อันไหนวะข้างล่างอันนี้เปล่า เออใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ เอ็งอย่าเพิ่งเอาจานไปโอ้ what the fuck เพื่อนโคตรโง่เลยอืม เอาจานใหม่ก็ได้อะ กูจะทำเบอร์เกอร์ โอเคครับได้เบอร์เกอร์แล้วต่อไปชีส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  เออได้ชีสนะครับเพื่อนอย่าเพิ่งเอาเบอร์เกอร์ไปนะเดี๋ยวก็เนื้อเนื้อในเนื้อเต็มไปหมดเลย โอเคนะครับเอามือ เนื้อระหว่างนี้เราก็ดูเพื่อนเพื่อนเองทำอะไรอะ What the fucking มึงเอาไอ้นี่ลงไปทำไม เละหมดเละอ่ะเละหมดอ่ะเละเละและเละและ ห้าปีเนื้อจะสุกนะ เฮ้ยทำไม ช่วงนี้มันบั๊กเลยมันไม่มีอะไรขึ้นเลย เนื้อมันก็ยังไม่สุก เริ่มสุกแล้วเนี่ยเริ่มดำแล้วเริ่ม เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้วรอสักพักเดี๋ยวมันสุก เอาเพื่อนเอาเฟรนช์ฟรายไปเสิร์ฟเลย เฟรนช์ฟรายรอนานมาก ผิวดิฟูเด็กได้แล้วเนื้อกินได้กินได้เอาไว้ จิ๊บต่อไปนะอะไรอะไรผัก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 ขออะกอผักขออะกอผักมันผักผักผัก ผักนั่นไงผักโอ้โหอยู่ข้างถังขยะเลย ไอ้ขยะผักขยะ โอเคครับดูจบเอ้า เออ เอาเบอร์เกอร์กูรู้เลยใครเอาไปหนูนั่นเอง ไอ้พวกหนูพวกนี้ มันเป็นผู้เล่นน่ะมันเป็นผู้เล่น ผู้เล่นนะมันเป็นผู้เล่นเป็นหนูได้ผู้เล่นเป็นหนูหนึ่งผักผักแล้วก็ yes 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 โอเคครับได้แล้วเอาเบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟเบอร์เกอร์ยังทันอยู่ยังทันอยู่ยังทันอยู่ใครต้องการเบอร์เกอร์ไอ้นี่ไอ้นี่นี่เอาไป ลองชิมดูแล้ว เงี้ยครับ ก็อร่อยนะเออได้เงิน <laughs> สองบาทก็ยังดีเอ้า fuck อะไรวะช่างมัน เราสามารถหยิบคนในเกมนี้ได้ เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับต่อไปมีออเดอร์อีกไหมมีออเดอร์ออเดอร์ ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์มาแล้วมาแล้วออเดอร์มาแล้วแป๊บหนึ่ง ไหนวะ ขนมปังขนมปังนี่ไงขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ครับ ยิ่งกว่าเบอร์เกอร์คิงอีกเนี่ยกว่าจะทำจานหนึ่งได้ใช้เวลาห้าปี คุณคุณนะช่างมันนะ คิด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 แล้วคิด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 ที่ทำให้มากที่สุด เอ็งอย่าเพิ่งเอาเบอร์เกอร์ไปเออได้ได้ได้นี่ เบอร์เกอร์โคตรเละ หนึ่ง เออตรงนี้สักครู่ เนื้อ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 เนี่ยน้องเออเนื้อมันทนเนี่ยไอไอโอ้โหมันดูหัวมันดีหัวมันเป็นไอเจ้าอบ หัวมันเป็นไมโครเวฟนะครับ นี่ก็ทำเบอร์เกอร์แล้วเพื่อนผมมีเฟรนช์ฟรายออเดอร์เฟรนช์ฟรายมาทำเฟรนช์ฟรายก่อนทำเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายไฟไหน ไม่รู้ดิเออไม่ได้ถามมึง ไม่ได้ถามมันได้ไหมเนี่ยเฟรนช์ฟรายยังแข็งเลยเอาทอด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 เอาไปทอดเอาไปทอดเอาไปทอดเอาเอาเอาทอดไปทอดทอดทอด เฟรนช์ฟรายทอดแล้วนะจากนั้นดูสิเนื้อเราสุกยังสุกแล้วเมื่อสุกแล้วเราก็ ยังกินไม่ได้อะเขาบอกกินไม่ได้รอสักพักนะ โอ้ดู เนื้ออะไรวะ เออเอา เอาเนื้อเนื้อไม่เนื้อแล้วเออไม่เป็นไรช่วยกันทำดีแล้วดีแล้วนะ ที่เหลือออเดอร์เดียวแล้ว ไม่เอาเนื้อใหม่หมดเลย เอาเนื้อมีอยู่แล้ว โง่นะครับรอเนื้อสุกก่อนผมตัดตอนเนื้อสุกก่อนดีกว่าท่านผู้ชมครับอยู่ดีๆก็มีคนเอาเนื้อไปทิ้งอย่างนั้น มันแกล้งหรือเปล่า มันเอาเนื้อที่ผมทอดไปทิ้ง what the fuck ช่างมัน อย่าเอาเนื้อไปทิ้งยาวเนื้อเราต้องทอดไกลๆมันนะครับ ต้องทอดไกลๆมันเดี๋ยวชีสชีสปักกำแพงโอ้โหงงกับเกมจริงๆนี่น่าจะเป็นเกมที่ งงที่สุดเท่าที่มนุษยชาติจะเคยมีมาอย่าทิ้งเบอร์เกอร์นะเปิดอย่าทิ้งเบอร์เกอร์อย่าทิ้งเบอร์เกอร์มันคุยกันมันคุยกัน กินได้กินได้แล้วเนื้อกินได้เอามามาเนื้อเนื้อ จิ๊บจิ๊บเป็นมาสวิรัตเปล่า เนื้อร้อนๆดีแล้วเนื้ออุ่นๆเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟอร่อยเลยอร่อย โอ้โหลูกค้าใหม่มาแล้วช่างมัน ลืมผักลืมผักครับคุณผู้ชมผักผักผักพอเอาผัก ผัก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  ผักผักนั่นไงผักผักเห็นแล้วเห็นแล้วผักผัก เนี่ยออกไปผักไอ้ ล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดก่อนจะกินนะครับ ล้างละล้างละโอเคเอาไปใส่เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ yes เบอร์เกอร์เสร็จทำเสร็จแล้วทำเสร็จพอดีแล้วมีออเดอร์ใหม่มามามารีบเสิร์ฟรีบเสิร์ฟใครใครต้องการเบอร์เกอร์แบบนี้บ้างใครต้องการเบอร์เกอร์แบบนี้บ้างครับแล้วนี่ไอ้นี่เหรอ โอเคว่าไงว่าไงเพื่อน ไง ก็อยู่เด้อมันก็แปลกๆไม่โดนขี้มือมาเออจังมันนับได้หนึ่งบาทก็ดีเอ้ยหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอเมริกา น่าจะบักแหละ อ้าวใครเอาเค้กอะไรมาไว้ตรงนี้เนี่ย มันโอ้โห โอ้โหโอ้โหเบี้ยวเต็มหน้าพื้นเลยแล้วมันยังมากินร้านนี้อีกเนี่ย เฮ้ยเบอร์เกอร์ อันนี้อันนี้อันใหญ่อันเบอร์เกอร์ใหญ่เบอร์เกอร์ใหญ่เบอร์เกอร์ใหญ่ ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนอกจากการทำเบอร์เกอร์นะครับ <coughs> ผมอยากจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเกมที่งงที่สุดเท่าที่ เกมที่งงที่สุดที่ผมเคยเล่นมานะครับ โอ้งงเกินเกมนะวะเอามา มาไอหัวทีวีไอเอ็ดดี้เออไอคนที่เห็นทีแรกเลย เดี๋ยวท่านผู้ชม เอ็ดดี้ อ้าวเอ็ดดี้ของทีวีหายไปแล้วเออนายเหมือนคนที่ในเหมือนยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าซันเลยนะ จำได้ไหมครับมีคนที่ชอบ ใช้โดรนอ่ะเอ้ยอะไรวะ เอ้ยเอ้ย มึงกลับ จานจานจานไปเลยจานจานท่านผู้ชมจานจานเอ้ยกลับแล้วเออนั่นแหละ เนื้อเนื้อกลับไม่ใช่เนื้อไอ้นั่นเออขนมกลับอยากทำเบอร์เกอร์สวยๆบ้างเออนะครับสวยแล้ว เบอร์เกอร์มายา เย้โอ้โห สวรรค์ทรงโปรด เนี่ยผมจะทำเบอร์เกอร์นี้ที่จุดชี้ไปเลยหนึ่งอันนี้นะอันนี้ตรงกลางเลย อืม โอเคจับจุดจำมันได้แล้ว ชีสชีสชีสโอ้โหชีสชีสทำไมมันชีสน่าเกลียดจังวะ กินได้นะครับชีสกินได้ทำไมหยิบไม่ขึ้นวะเฮ้ยหยิบไม่ขึ้นช่างมัน ช่างชีสมันนะครับ เอาชีสที่กำแพงหายไปแล้วโอ้งงเกมนี้ เกมนี้ what the fucking อ้าวชีสหยิบหยิบไม่ขึ้นอย่าเพิ่งเอาเบอร์เกอร์ไปอย่ามาเอาเบอร์เกอร์เรา เอาจานเออเอาอยากได้จานก็เอาไปเพื่อน โอ้โหโคตรโคตรหัวร้อนโคตรงง ก็ชีสอีกชีสอีกชั้น ใส่ชีสผิดชั้นเว้ย ไม่เป็นไรทั้งมันไม่เป็นไรครับเออเออเขาใส่ถูกชั้นแล้วนี่หว่านะ ใส่ถูกชั้นแล้วไม่เป็นไรเอาอันนี้ไปทอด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 ใช่ไหมทอดทอดเอาทอด มึงยุ่งกับเบอร์เกอร์แล้วเพื่อนไอ้กล่องทีวีอ๋อเอาจานใช่ไหมจานเออเอาจานไปไปวางตรงนี้นะ จึ๊บ อันนี้เบอร์เกอร์เรานะอย่ามายุ่งกับใครนะอย่าเพิ่งทิ้งเบอร์เกอร์กู นี่ครับ ไม่นะเนื้อเนื้อเราเนื้อเราเนื้อเนื้ออ๋อไม่ มันแย่งกันนะมันแย่งเพื่อนเบอร์เกอร์เราเบอร์เกอร์เราเนื้อเรา ไม่เลย เฮ้ย งง เอาเอ็ดดี้เออว่าไงเพื่อนเรากำลังดูเฟรนช์ฟรายกำลังทอดเอ้ยลืมเลยเฟรนช์ฟรายมันยังทอดไม่เสร็จทอดเสร็จแล้วโอเคโอ้โหงงมากเกมนี้ what the fuck เนื้อเนื้อไหมเนื้อเราเนื้อเราได้แล้วได้ทีแล้วเนื้อกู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  เออได้แล้ว ก็เอ้ยไม่เอาละเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้นะอันนี้เร็วดีเร็วดี ผักผักขอเอาผักผักผักมีผักไหมไม่มีผักเลยเขาไม่กินผักกันหรือเปล่า ประเทศอเมริกาเขาไม่กินผักกันเปล่า มาละมาละเอาเกือบตัดนะครับ ผมตัดตอนทำเบอร์เกอร์เสร็จเลย เดินออกมาแม่งเสือกมีผักตรงนี้ ท่านผู้ชมครับ รู้สึกสมองจะระเบิดกับเกมนี้เอาผักไปอันนี้ผักของเรา เอาผักไปนะผมไม่เกี่ยว เฮ้ย เริ่มโกรธและเกมนี้ ไม่ใช่เอาผักติดไปเออนะเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ yes เบอร์เกอร์เสร็จแล้วเบอร์เกอร์เสร็จไปสามก้อนแล้วนะครับสามสามชิ้นดิเออสามชิ้นโอ้โห ร้านนี้ยิ่งกว่าเบอร์เกอร์คิงอีกครับเป็นร้านที่ กากที่สุดในโลกนะครับ วางไปวางไปวางไปเอา หมดอีก ต้องการเบอร์เกอร์มั้งครับใครต้องการบ้างใครต้องการไม่มีใครต้องการใช่ไหมครับผมรอเบอร์เกอร์รอออเดอร์ดีกว่านะเผื่อจะมีออเดอร์แบบนี้ อ้าวเคลียร์ what the fuck อุ้ย เคลียร์แล้วโอ้โหดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย อยากเคลียร์ตั้งนานเลยนะครับ อันนี้มันดอกฮู้ฮู้มันมันเป็นคนแบบคนต่างชาติหรือเปล่ามันก็คนต่างชาติเป็นไฟเป็นไฟผม ทุกอย่างคือหายหมดเลยนะครับ ไฟทอดทอดเป็นไฟทอดเป็นไฟทอดเป็นไฟเพื่อน โอ้โหเละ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 เลยว้าวเจ้าชีสมาทอดด้วยเป็นไฟชีสแสนอร่อยนะ ผมทำเป็นไฟชีส งงไหมเกมนี้มีเป็นไฟชีสเอ้ยเอาบอย เป็นไฟหล่นกันไปข้างนึงอ้าวอ้าวอ้าว เอาเอาชีสไปด้วยเอาชีสลงไปทอดด้วย อะไรวะ งงกับเกมนี้ เฮ้ยมันยังกินไม่ได้ตอนนี้เราต้องทอดโอ้ยแหลกแหลกโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันมันลุมเตื้ออะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ยเอาเท้าเหยียบเข้าไปเลยเนี่ยเห็นไหมเท้าโดนทอดแล้วเองอ่ะ เฮ้ยเอออันนี้สุกแล้วอันนี้สุกเพื่อนแย่งเพื่อนแย่ง เฮ้ย นี่ ชีสรอชีสสุกเนี่ย ไม่ทำเป็นไฟชีสนะครับดูซิเขาจะให้กี่บาท ไม่ต้องแล้วเอาชีสแบบนี้นี่แหละ ไปมันยังกินไม่ได้ช่างมัน เฟรนช์ฟรายแม่นเดียววัด ครับหนึ่งกับเฟรนช์ฟรายโอ้ยเพื่อนโอ้โหอยากจะฆ่าเพื่อนตัวเองจริงๆอยากจะเอาเพื่อนจุ่มลงไปโอ้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ทำไม่ทงไม่ทำแม่งนะลาออกครับผมขอลาออกลาออกไม่ได้จังมัน เบอร์เกอร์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 กลับกลับดีกลับ ขอบคุณนะเพื่อนเอาจานมา ไม่จานเราไม่ไม่ ไอ้เพื่อนโง่ รู้สึกเพื่อนผมโคตรโง่เลย เกมนี้มันใช้บอทเล่นหรือเปล่าวะไม่เป็นไรจานมันใหม่ก็ได้ เนาะอ๋อกระเด็นอีกอ่ะ เอาเอา อิเซกรสัต นี่อยากจะฆ่าเพื่อนเลยจริงๆเอาจานไปไกลกว่านะเอาจานไว้ตรงนี้อ่ะจานไว้ตรงนี้ปลอดภัยหายห่วง อย่าเอาเนี่ยไปอย่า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  เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์อย่าอย่าเอาเบอร์เกอร์ไปที่ตรงเอาอย่าเอาเบอร์เกอร์ไปเฮ้ยกูโดนเบอร์เกอร์เสิร์ฟทำไมวะ เบอร์เกอร์กูยังทำเอาเจอ ว่าแล้ว สั่งเพิ่มนะครับสั่งเพิ่มรอเลยสั่งเพิ่ม โอ้โหเพื่อนมันเพื่อนโง่งี้ My friend is stupid หนึ่งเอามารถโต๊ะรถโต๊ะโต๊ะรถบรรทุกก็จะก็ หัวตาย ทับหัวตายอย่ามาทับเฮ้ย เจ็บหัวนะครับ เบอร์เกอร์มาสักที ดูสิจะ ลองกองต่อไปเผื่อจะมีอันข้างล่างบ้าง เผื่อจะมีครับอันนี้เผื่อจะมีนะเผื่อจะมี yes อันข้างล่างของเบอร์เกอร์เป็นอันที่หายากที่สุดในช่วงนี้นะครับ มันต้องเล่นคนเดียวมันถึงจะไม่มีใครกวน หนึ่ง ได้แล้ววางแล้ววางแล้วเบอร์เกอร์นี้เบอร์เกอร์นี้เบอร์เกอร์นี้ อะไรเอา เอาเบอร์เกอร์ทิ้งเอาเอา the fuck เริ่มไม่อยากเล่นเกมนี้แหละ เออเฮ้ยแล้วท่านผมต้องทำให้ท่านผู้ชมดูว่าการทำเบอร์เกอร์ของเบอร์เกอร์คิงมันลำบากขนาดไหน เราต้องกินเบอร์เกอร์ให้หมดนะครับถึงมันจะรสชาติอุบาทว์มากก็เถอะนะครับ หนึ่งเอ้าทอดตามตัวเองงงกับคนเกมนี้มันเป็นไร ช่างแม่งเอาเบอร์เกอร์ไป ไม่ ลองใหม่อีกรอบนะครับคราวนี้ผมจะไปทำไกลๆมันเลยทำตรงนี้แม่งเลยทำตรงนี้ครับ ทำเบอร์เกอร์ตรงนี้ รับรองใครกวนไม่ได้นี่จานอยู่พอดีเลยอ๋ออ๋ออ๋อ เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าหมดเลยใช่ไหม คงไม่มีใครเห็นแหละทำเบอร์เกอร์ตรงนี้ กลับดิโอ้โหรำคาญจริงผมไม่มีใครเห็นนะตรงนี้อืม เอาของอยู่นี่ของนี่ของอยู่เต็มไปหมดเลย <laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ตู้เย็นจะมีเนื้ออยู่ไหนเปิดตู้เย็นมาดิ หนึ่งนี่ไงเนื้อ จุ๊บปิด เฮ้ย เก็บเอาเนื้อไปทอดไอไอ ไอหัวทีวีไอไอหัวไอเตาอบเออว่าว่าไง อยากเองอยากให้เองแบบ ค่ายเนี่ยเกินอยากให้เองค่ายเนี่ยอะไรก็เราไม่มี Robux อะ เราจะทำยังไงอะเออไม่เป็นไรเพื่อน คนนั้นไม่ขายเลย โอ้ย ตอนนี้เราเราต้องทำอย่างระวังครับอย่าให้ไอ้นั่นเห็นเด็ดขาด ปิดไว้ไว้กล่องกล่อง ปิดไว้เอากล่องปิดเอาไว้นะเอากล่องปิดไว้ กล่องปิดไว้นี่กล่องปิดปิดไว้ กล่องปิดกล่องปิดปิดปิดเอาไว้อย่าให้มันออกไปได้ <laughs> นี่ต้องทำขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โห ไม่ไม่ ไม่อย่าอย่าเออในนั้นเอาเอาเนื้อเพื่อนเอาเนื้อจะได้ทำเบอร์เกอร์ได้เออใช่แล้วจะเอามีเนื้อไปทำเบอร์เกอร์โอ้มีเนื้อสุกไม่เนื้อกูเพื่อนเอา เพื่อนเนื้อเรา เออ อ๋อเหรอ เออเนื้อของก็เนี่ยโอ้โหเนื้อใหม่แล้ว ช่างมันครับยังกินได้อยู่ยังพอกินได้ <laughs> เอาเนื้อ เนื้อ เนื้อเนื้อไม่ไหม้ให้ลูกค้ารับรองลูกค้าอ้วกแตกแน่ครับ นี่เลยไอ้อันนี้ ใครขับรถมา โจรใช่ไหมไม่ใช่โจรหรอก เริ่มบ้านะเกมนี้โอ้โห อยากจะฆ่าตัวตายเพราะเกมนี้จริงเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์มาเสิร์ฟแล้วครับท่าน yes เออขอตั้งนะครับเออกว่าจะผมจะทำเบอร์เกอร์ที่นี่ได้ผมใช้เวลานาน อืมมันก็เลยเดี๋ยวเพื่อน สองดอลลาร์เองเหรอ ได้กูจะทำให้ข้ามึงบ้าเลย ว้า ว้ามึงอยู่ไหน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  เฮ้ย อะไรไหนไหนโอ้ยตายแน่ ตายแน่ตายแน่มึงเฮ้ย ตายแน่แน่มึงเอาให้กูแค่สองดอลลาร์จบ